สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็พบกับฮาน่านะคะ วันนี้ฮาน่ามีเทคนิคนะคะ การนวดหน้าอกให้กระชับนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ถอดเสื้อก่อนนะคะ อืมจากนั้นนะคะเราก็ ทำการ ดันขึ้นก่อนนะ ให้แบบได้อันที่จริงนะคะ เราต้องถอดเสื้อก่อน ต้องแบบว่าไม่ใส่อะไรเลยโนบราแบบถอดเสื้อก่อนถึงจะนวดได้นะคะ แต่ว่าถ้าฮาน่าจะถอดก็กลัวเพื่อนๆจะตกใจนะคะ วันนี้ก็เลยมา สาธิตให้ดูก่อน นะคะ ก็มีตัวครีมนะคะที่แบบสำหรับนวดหน้าอกโดยเฉพาะนะคะ ก็บีบครีมลงลงบนฝ่ามือนะคะ จากนั้นนะคะก็ลูบไล้เนื้อครีมให้ทั่วฝ่ามือนะคะ จากนั้นนะคะก็ทาเนื้อครีมให้ทั่วหน้าอกนะคะ แต่ว่าอันที่จริงนี่ต้องทาทาให้ทั่วหน้าอกเลยนะคะ ไม่ใช่แบบไอ้นี่ฮาน่าใส่ เกาะอกอยู่ก็เลยแบบว่า เดี๋ยว นะเดี๋ยวให้ดูนะคะ อ่า พอเนื้อครีมนะคะ ซึมซับเข้าทั่วหน้าอกแล้วนะคะ เราก็ ทำการนวดนะคะ วิธีการนวดนะคะ ก็จะไล่จากอย่างนี้นะคะ ไล่ทั่ว อย่างนี้ค่ะ ให้ทั่วเต้าอะค่ะ โดยการดันเข้าอย่างนี้นะคะ อืม อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ อย่างนี้ อืม ก็นวดให้ทั่วนะคะ นวดไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีนะคะ เพื่อนๆ นวด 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 นวดเข้า นวดเข้า อะไรอย่างนี้ <laughs> นะคะ แค่นี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้หน้าอกที่ได้รูปแล้วก็กระชับด้วยนะคะ ใครสนใจสามารถเอาไปทำตามได้นะคะ วันนี้ฮาน่าบ๊ายบายก่อนนะคะ บ๊ายบาย